สวัสดีค่ะขอสัมภาษณ์หน่อยได้ไหมคะ
สวัสดีค่ะ ได้ค่ะ
ชื่ออะไรคะ
ชื่อวริศราสมทัพชื่อพิงค์ค่ะ
มาจากคณะอะไรคะ
อ่าวิทยาลัยนานาชาติ สาขาวิชาภาษาอังกฤษเพื่อการสื่อสารและอาชีพค่ะ
ค่ะอยากจะสัมภาษณ์ว่าเพื่อนเคยใช้รถราง อี วี ของที่มอทักษิณไหมคะ
เคยค่ะ
ค่ะและถ้าสมมติว่ารถมีปัญหาว่าเกิดว่ามีรถเสียหรืออะไรขึ้นมาเนี่ยถ้าสมมติว่ามีในแอปนะคะมีปุ่ม เอส โอ เอส ส่งสัญญาณไปหาพี่รปภเลยพี่คิดว่ามีข้อดีไหมคะหรือว่ายังไง
มีค่ะ ก็คือว่าจะได้แบบสะดวกต่อการติดต่อรวดเร็วโดยได้ง่าย
โอเคค่ะขอบคุณค่ะ
นี่ค่ะ ขอสัมภาษณ์หน่อยได้ไหมคะ
ได้ค่ะ
ชื่ออะไรคะ
ชื่อคณมาปิ่นมองชื่อเล่นชื่อว่าเกรซค่ะ
เรียนอยู่สาขาอะไรคะ
อยู่ International College ค่ะ
เพื่อนเคยใช้รถ อี วี ของมอบ้างไหม
เคยใช้ค่ะ
มีปัญหาอะไรในการใช้รถบ้างไหมคะ
ก็มีรอนานค่ะ แล้วก็ไม่รู้ว่ารถเนี่ยอยู่ตรงไหน เวลาจะรอก็สุ่มๆเอาว่าจะเจอไหม
อืม ถ้าสมมติว่าในแอป ที เอส ยู Next มีการสามารถดูรถได้แบบเรียลไทม์ของมออยู่ตรงไหนบ้าง เพื่อนคิดว่าเป็นไงบ้างคะ
ก็ดีค่ะจะได้กะเวลาถูกว่าเวลารอรถเนี่ยเร็วกว่าหรือเปล่ากับการเดินไปได้เปรียบเทียบกันแล้วก็รู้สึกว่าถ้ามีเอ่อให้เช็คได้เนี่ยเราจะได้ไม่ต้องรอแบบไม่มีจุดหมายอะค่ะ
อืม ขอบคุณมากค่ะ
จะมาขอสัมภาษณ์พี่ครับเออพี่ชื่ออะไรครับ
ชื่ออันดาค่ะ
เออมาจากคณะไหนครับ
คณะมนุษยศาสตร์เอกภาษาอังกฤษภาษาจีนค่ะ
เอออยากถามพี่ว่าพี่เคยนั่งรถ อี วี ของมอไหมครับ
ไม่เคยเลยค่ะ
แล้วพี่คิดว่าแบบในมอเรามันมีปัญหาอะไรบ้างไหมครับที่แบบคนที่นั่งรถ อี วี ของมอ
เอ่อก็คิดว่าไม่รู้ว่ามันขึ้นตรงไหนเวลากี่โมงบ้าง
มาแนะนำ feature ถามพี่ว่าถ้ามันมีแบบที่เช็คว่าแบบรถขึ้นตรงไหนมีที่ว่างไหมมีปัญหาอะไรก็จะมีแบบพวก เอส โอ เอส ที่แบบคอยกดแจ้งเตือนพี่ว่ามันมีความสะดวกสบายยังไงบ้างครับ
ก็สะดวกสบายสำหรับคนที่แบบไม่มีรถมาเรียนแล้วก็มีรถแต่ว่าที่จอดรถมาดันเต็มแล้วไปจอดไกลกว่าตึกที่เราเรียนอยู่ก็แบบมันก็สะดวกมากๆที่จะเออไปไปไปเรียนได้เร็วขึ้นอะไรอย่างงี้ค่ะ
ขอบคุณครับ
ปัญหาที่นักศึกษามักเจอคือการรอรถรับส่งที่ไม่รู้เลยว่ามันจะมาเมื่อไหร่ บางครั้งก็รอเก้อ บางครั้งก็มาช้า ทำให้เสียเวลาและเครียดไปทั้งวัน
เฮ้ยเพื่อนไม่เป็นอะไรอะ
รอรถนานนะไม่มาสักทีร้อนก็ร้อน
เนี่ยเพื่อนเพื่อนลองสมัคร TSU Smart Shuttle นะ เราจะเราจะรู้เลยว่ารถที่มออะอยู่ตรงไหนบ้าง
คือแอปอะไรอ่ะ
เนี่ยโหลดเลยอ่ะโหลดเลย
อ่ะแล้วเราจะรู้ได้ไงอ่ะว่ารถเสียหรือรถหยุดวิ่งอ่ะ
ก็ดูตรงสถานะเลย สีเขียวคือรถวิ่ง สีเหลืองคือรถจอดพัก สีแดงคือหยุดให้บริการ
อ๋อ
อะไรเอาเลยเพื่อน
อย่างนี้นี่เอง
นักศึกษาจะไม่พลาดข้อมูลสำคัญ เพราะแอปมีการแสดงสถานะรถชัดเจน
เนี่ยเราอะสามารถเช็คที่นั่งได้จากแอปได้เลยนะ ถ้าที่เต็มอะก็รู้ทันที เราจะได้ไปรอบใหม่ เราจะได้ไม่ต้องรอ
ฟีเจอร์ความจุที่นั่งช่วยให้ทุกคนจัดการเวลาและเลือกขึ้นรอบที่สะดวกที่สุดได้
เรียนวันนี้เป็นยังไงบ้าง สนุกดีแต่ว่าอังกฤษเราไม่ค่อยชอบเลยเราไม่ค่อยถนัด
หาอะไรกินไหมหรือว่าจะกลับเลย
ว่าว่าจะกลับเลยอ่ะน่าจะไม่กินอะไรแล้ว กลับไงอ่ะพารถมาไหม
พารถมานี่กลับไงอ่ะ
ว่าเดี๋ยวน่าจะกลับกับรถในแอปอ่ะ เห็นไหมนี่มันแจ้งเตือนด้วยว่าเราจะมาถึงป้ายในอีกสองนาที ไม่ต้องยืนเฝ้ารถไม่ต้องรอรถให้เหนื่อย
ดีเนาะ
ระบบแจ้งเตือนอัจฉริยะทำให้นักศึกษาวางแผนเวลาได้อย่างแม่นยำ แอปนี้ดีจริงๆ ใช้งานง่ายแถมมีที่ให้รีวิว ช่วยพัฒนาการบริการต่อไปด้วย แล้วถ้าเกิดเหตุฉุกเฉินก็มีปุ่ม เอส โอ เอส ส่งตำแหน่งให้เจ้าหน้าที่ทันทีด้วยนะ
อุ๊ยแอปนี้ดีมากเลยอ่ะ
TSU Smart Shuttle แอปพลิเคชันที่ช่วยให้การเดินทางในมหาวิทยาลัย สะดวก ปลอดภัย และมั่นใจได้ทุกครั้ง